สวัสดีครับ สวัสดี พอดีวันนี้ผมมีภารกิจไปพระราม2ไหนๆก็ไปพระราม2แล้วก็เลยแวะสนามหลวง2สักนิดนึง เพื่อไปซื้ออาหาร
อ๋อ
มาให้นกบ้านเราเนาะ ยังไม่หมดหรอกก็ซื้อตุนไว้
อืม
วันนี้
สอง
ร้านเนี้ยที่สนามหลวง2เนี่ยผมดูใน YouTube ช่องเจอพี่ที่ YouTube อะนะ พี่เขามาร้านเนี้ยบ่อย ก็เลยมาดู รอบที่2แล้วที่ผมมานะ
คนไข้โลหนึ่ง
อาหารมีให้เลือกเยอะเยอะมากนกเล็กนกใหญ่มีเยอะราคาย่อมเยาวราคาถูกเลยแหละ มิลเล็ตอย่างเงี้ย millet ซื้อ
อ๋อลืมดูป้อนเลย
สวนก็ 120 ที่นี่90 บาทอย่างเงี้ย <laughs> มีของเยอะนะ เม็ดทานตะวันลาย เม็ดทานตะวันดำ เม็ดมีหมด สมุนไพรนก ก็ถ้าผ่านมาก็แวะดูนะครับ ร้านเขามีของให้เลือกเยอะ ราคาไม่แพงเนาะ ก็ฝากไว้อีกร้านนึงด้วย ถ่ายภาพนิ่งมาให้ชมกันนะครับ พนักงานมี เยอะนะครับ พนักงานมีหลายคนเรียกได้ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ไปต่ออีกร้านหนึ่งนี่ ร้านนี้นี่ Facebook ของร้านเนาะ อีกร้านเนี้ยจะอยู่ที่ด้านหลังสนามหลวง ผมไปเอาข้าวโอ๊ตมากระสอบหนึ่งกับ ผงชมพูอีก1กล่อง2กิโลครึ่ง ราคาไม่แพงนะเนี่ยข้าวโอ๊ตกระสอบหนึ่งนี่680 บาทเอง ก็ถ้าใครคิดว่าใช้เยอะ ก็ซื้อไว้ครับ นี่คู่นี้เป็น คลิปที่แล้วเนี่ยที่เขาเสียลูกไป1ตัว เขามีลูกทั้งหมด6ตัว แล้วก็เขาเสียไป1เนาะ ตอนนี้เราเหลือ5ก็มาอัปเดตให้ชมว่าตอนนี้ลูกเขาเป็นไงบ้างนะ นี่พ่อแม่เขากำลังรีบกินอาหารเลย ลูกเขาร้อง ต้องการ กำลังโตเลย อ้วนตุ๊บทุกตัว เท่าที่ผมดูนะ ก็ น่าจะเป็นสีเดียวกับแม่เขา เหมือนกันไว้อะ พายด้วย พายเกือบทุกตัวเลย เท่าที่เห็นเนี่ย4ตัวแล้วที่พาย เท่าที่ดูนะ พายหมดเลย น่าจะยกคอกนะ รอบเนี้ย ก็หลังถ่ายคลิปผมก็ได้เปลี่ยนขี้เลื่อยให้น้องเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าขี้เลื่อยเริ่มเก่าแล้ว พ่อแม่ช่วยป้อนดีนะคู่เนี้ย เลี้ยงลูกดี เลี้ยงลูกเก่งครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Forpus ก11นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสวนจตุจักร ยังไงทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ